ฉันขอแต่งตั้งชาวี หลานชายของดิฉัน ขึ้นดำรงตำแหน่งประธานบริษัทอมราภรณ์คอร์ปอเรชั่น แทนดิฉัน และผู้หญิงที่จะมาเป็นสะใภ้อมราภรณ์ คือ อารยาคนสนิทของดิฉัน
คุณย่า ถ้าคุณย่าใช้สมองใคร่ครวญสักนิด คุณย่าจะสำนึกว่า ผมกับอารยาไม่ได้ชอบกัน
ถ้าจะพูดกับย่าอย่างนี้ ด่าย่าว่าควายเลยดีไหม
คุณแม่คะ นี่ดีดีเพื่อนของชาวีที่มาจากเมืองนอกค่ะ
สวัสดีค่ะคุณย่า ดีดีค่ะ
สำเนียงการพูดการจาของหนูเนี่ย คุ้นๆนะจ๊ะ เกิดในซ่องหรือเปล่าจ๊ะ
อารยา ฉันตบหน้าแก ฉันจะเอาเลือดแกมันล้างเท้าฉัน
ฉัน อารยาวิวัฒนานนท์จะไม่มีวันยอมพี่อีกต่อไป
นี่มันก็นานแล้วนะ ทำไมคุณย่ายังไม่ลงมาอีก แม่หิว คุณแม่คะ หรือว่าคุณย่า
ในที่สุดบ้านหลังนี้ก็จะไม่มีแก่ได้อีกต่อไป
ฉันแค่ท้องเสีย เธอพูดว่าอะไรนะ สมหญิง
คือ คือ คือไอ้แก่ข้างบ้านของคุณแม่มันสร้างหนี้ยืมเงินหนู แย่มากๆเลยใช่ไหมคะ
ตอแหล
ที่นี่รับสมัครคนสวนใหม่นะฮะ
ไพโรจน์จ้าทำอะไรอยู่จ้า ผมกำลังกวาดใบไม้อยู่ฮะ ไพโรจน์รู้ไหมจ๊ะ ฉันแอบชอบไพโรจน์ตั้งแต่แรกเห็น ทั้งที่ฉันยังไม่เคยรักใครมาก่อน
หน้าอกนายใหญ่ดีนะ กินเวย์โปรตีนเสริมหน้าอกมาใช่ไหม
อารยา ฉันจูบปากเธอให้ระบม จนเธอไม่สามารถจูบใครได้อีก ทำอะไรกันอะเป็นชู้กับแฟนกูเหรอ
กามเทพเจ้าขา ช่วยส่งความรักครั้งใหม่มาให้ชลลี่ที ขอให้เขาเป็นคนจริง จัดหนัก จัดเต็ม